ใครว่านักแสดง AV ต้องมีดีแค่ความแซ่บ มาดูเธอคนนี้กันค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมมีอีกหนึ่งบทบาทเป็นติวเตอร์ด้วย เธอมีชื่อว่าอ้ายซี นักแสดง AV ชาวไต้หวัน เธออยู่ในวงการหนังผู้ใหญ่มา 2 ปี และฝากผลงานไว้กว่า 75 เรื่อง ล่าสุดเธอไปออกรายการทีวี และเผยเรื่องชวนอึ้งว่า เธอยังมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นครูสอนพิเศษ วิชาเศรษฐศาสตร์ในสถาบันกวดวิชา ซึ่งมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นม.ต้นไปจนถึงชั้นม.ปลายค่ะ ด้วยผลงานที่มากมาย เธอจึงเชื่อว่าต้องมีนักเรียนเคยดูและจำเธอได้แน่นอน เพียงแต่ไม่กล้าพูดออกมา ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าหลังรายการนี้ออกอากาศไป คนอื่นๆ ก็ต้องรู้เรื่องนี้ แต่เธอมองว่ามันไม่เป็นไรค่ะ พร้อมย้ำว่าเธอเคารพในพื้นที่การเรียนรู้ของนักเรียนมาก ตลอดการสอนเธอจะทำอย่างเต็มที่ และมุ่งเน้นไปที่เนื้อหาวิชาการ ไม่เคยนำเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวเลย นอกจากนี้เธอเข้าใจดีว่าตัวเองมีตัวตนและงานที่ค่อนข้างพิเศษ แต่เธอก็เชื่อว่าตราบใดที่มีความเป็นมืออาชีพ เธอก็สามารถเป็นครูสอนพิเศษที่ดีได้เช่นกันค่ะ